สวัสดีครับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามตลาดซื้อขายนักเตะวันนี้ก็เริ่มต้นกันที่เรื่องของราชบุรี
ทีมฟอร์มร้อนแรงประจำเลกสองที่สามารถจบอันดับสี่ของตารางไทยลีกในฤดูกาลที่เพิ่งจะจบไปนะครับแล้วก็ยังอยู่ในเส้นทางของบอลถ้วยในรอบรองชนะเลิศทั้งสองรายการนั่นคือ เอฟ เอ คัพแล้วก็ลีกคัพแน่นอนนะครับความชัดเจนของพวกเขาจบเดือนพฤษภาคมก็คงรอไม่ได้นะครับเพราะว่าถึงตรงนั้นเนี่ยนักกีฬาจะได้พักอีกแป๊บเดียวก็ต้องกลับมาฝึกซ้อมเพื่อเตรียมฤดูกาลใหม่ฉะนั้นจึงมีข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นขาออกแล้วก็ขาเข้าที่ผมต้องมารายงานให้พวกเราทราบอย่างขาออกในชัดเจนนะครับจริงๆก็ไม่ใช่นักเตะของพวกเขาด้วยยืมจาก บี จี มาแล้ว บี จี ตัดสินใจขายให้กับบุรีรัมย์ไปเรียบร้อยเหลือเพียงแค่การเปิดตัวนั่นคือชินภัทรลีออกเอาเป็นว่าซีซั่นหน้าเนี่ยราชบุรีน่าต้องมีกองหลังไทยเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งคนหรือว่าสองคนเป็นตัวสแปร์และคุณภาพเนี่ยก็ต้องเป็นเกรดแบบชินภัทรลีออด้วยถ้าเกิดไล่ในแผงเกมรับเนี่ยตำแหน่งแบ็คก็เหมือนกันนะครับอภิสิทธิ์โสรดายืมตัวจาก บี จี หมดสัญญาก็ต้องกลับต้นสังกัดอยู่ที่ว่า บี จี เนี่ยจะปล่อยหรือว่าเก็บไว้ใช้งานเดี๋ยวว่ากันรวมถึงวรวุฒินามเวชที่ต้องกลับไปต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างการท่าเรือหลังจากถูกปล่อยยืมตัวมาในช่วงตลาดโค้งสุดท้ายของเลขสองตัวต่างชาติกันหน่อยนะครับจริงๆภาพมันก็ต้องชัดเจนตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีบอลถ้วยลงแข่งขันต่อเนื่องแต่คนที่ไม่ได้ไปต่อเนี่ยสโมสรก็น่าจะต้องบอกกันตั้งแต่จบฤดูกาลแล้วเบื้องต้นเอาคนที่อยู่ก่อนแล้วกันนะครับณวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่บาดเจ็บเนี่ยก็ยังมีสัญญาติดค้างกันอยู่นั่นคือกาเบรียลมูตอมโบในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟส่วนตัวรุกอย่างตาน่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่กลายเป็นขาดไม่ได้แล้วนะครับซัดสิบลูกจ่ายอีกสิบสองแอสซิสต์จากการลงสนามทุกรายการทั้งหมดสามสิบเอ็ดนัดฟอร์มโดดเด่นมากๆเลยเช่นเดียวกับกองหน้าอย่าง เอ็น จี ว่าที่มาช่วยทีมในช่วงเลกสองจริงๆมีชื่อแต่เลกแรกแล้วนะครับแต่เกิดอาการบาดเจ็บกลับมาคิดว่าจะไม่เหมือนเดิมกลายเป็นสิบเก้านัดที่ลงสนามยิงสิบสี่ลูกแล้วจ่ายอีกเจ็ดแอสซิสต์กลายเป็นกองหน้ากึ่งปีกที่ผมเนี่ยอึ้งมากๆนะครับเพราะว่าเขาเล่นในไทยมาอย่างยาวนานแต่ไม่ว่าจะหายไปกี่ครั้งกี่คราวสองปีให้หลังเนี่ยดาวเตะทีมชาติมาดากัสการ์ลงทีไรเนี่ยยิงถล่มทลายนะครับยังไงต้องเก็บไว้แน่นอนส่วนโควต้าอาเซียนเนี่ยก็ยังมีฟาอิกโบเกียและก็เจสซี่เคอร์เรนที่ปรับตัวเข้ากับทีมได้ดีมากๆยิ่งตอนนี้ก็ปรับกฎแล้วนะครับในฤดูกาลหน้าอาเซียนลงทะเบียนไม่จำกัดแต่ว่าส่งลงสนามได้เพียงแค่สองคนเท่านั้นก็อาจจะเปิดกว้างนะครับให้มีการเสริมอะไรเพิ่มเติมแต่เบื้องต้นนะตอนนี้เนี่ยผมว่าสองคนนี้ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับอย่างฟาอิกเพิ่งจะกลับมาลงสนามเพียงแค่ห้าเกมแต่เขาก็บาดเจ็บหนักมาตั้งแต่ท้ายซีซั่นก่อนซึ่งในแง่ของผลงานเนี่ยคงไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่าการขาดฟาอิกเนี่ยมีตำแหน่งอื่นทดแทนอยู่แล้วแต่ในแง่ของ connection และก็ความ happy ของนักเตะผมเชื่อว่าถ้าเจ้าชายไม่คิดจะไปไหนเนี่ยราชบุรีก็ไม่ปล่อยเหมือนกันโอเคตัวอยู่เดี๋ยวมันก็เป็นโครงหลักๆที่เราพอเดาได้นะครับจากผลงานที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมแต่ว่าสองนักเตะที่อาจจะต้องมาดูกับผลงานบอลถ้วยสองรายการที่เหลืออยู่เนี่ยนั่นคือทัศยะธานากะจริงๆผมมองว่าอันนี้ก็น่าจะแบเบอร์นะครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งที่เลกแรกฟอร์มแรงเลยนะครับแต่เลกสองโอเค drop ไปเรื่องของอาการบาดเจ็บแต่ตัวเลขเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่นะครับกับการลงสนามรวมแล้วเนี่ยสามสิบสามเกมยิงไปเก้าลูกกับเจ็ดแอสซิสต์และก็เป็นคนยิงประตูชี้ขาดหรือปลดล็อกได้ค่อนข้างบ่อยครั้งเช่นเดียวกับกองหน้าอย่างเคมองเดแปร ที่ดูจะฝืดในช่วงเลกแรกนะครับแล้วมีอาการบาดเจ็บบางช่วงด้วยแต่มาเร่งผลงานในช่วงปลายซีซั่นสามสิบนัดรวมแล้วสิบแปดประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์คือบางทีคนจะบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนก็ได้นะครับเผื่อจะดีกว่าแต่บางครั้งเนี่ยคนทำงานด้วยอยู่ทุกวันเขาอาจจะมองเห็นว่าขวบปีที่สองถ้าเกิดนักเตะไม่ต้องปรับตัวใหม่แล้วไปเติมจิ๊กซอว์ส่วนอื่นให้มันตอบโจทย์สร้างโอกาสเข้าไปในกรอบเขตโทษได้เยอะกว่านี้เคมอนเดแปรอาจจะฮอตก็ได้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสองคนนี้อาจจะไปทั้งคู่หรือว่าอยู่คนใดคนหนึ่งหรือว่าอาจจะต่อทั้งคู่เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็ลืมไปนะครับว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยต่างชาติเขานับรวมหมดเลยนะครับทุกประเทศที่ไม่ใช่ไทยฉะนั้นโควต้าเอเชียก็มัดรวมไปด้วยถ้ามีนักเตะ import ที่ดีกว่าทานากะแล้ว rate ค่าจ้างอยู่ในกลุ่มที่ราชบุรีจ่ายไหวผมเชื่อว่าราชบุรีเป็นทีมที่กล้าเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าสิบปีหลังก็เป็นหนึ่งทีมนะครับที่เซ็นต่างชาติส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จส่วนที่ไปแน่ๆเนี่ยกลายเป็นคิมจีมินนะครับด้วยสถิติตัวเลขก็ถือว่าเป็นรองคนอื่นๆกับโจทย์การทำประตูคืออาจจะไม่ได้แย่นะครับยี่สิบหกเกมเนี่ยทำไปเจ็ดลูกกับสามแอสซิสต์แล้วสไตล์เนี่ยก็ดุดันนะครับไล่บี้ไล่ pressing คอยเชื่อมเกมก็มีบางประตูที่จุดเริ่มต้นมาจากคิมจีมินในการไล่บอลด้วยแล้วก็ตัดได้แต่พอโควต้าต่างชาติเนี่ยมันไม่ได้มีตัวเอเชียแยกมาแล้วที่ผมบอกเนี่ยยังไงนักเตะญี่ปุ่นเกาหลีถ้าเกิดจะอยู่ต่อเนี่ยมันต้องดีกว่าของใหม่ที่จะเข้ามาและหนึ่งเรื่องที่ลืมไม่ได้นะครับก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยถ้าเกิดว่าจะขอค่าเซ็นขอค่าเหนื่อยเพิ่มผมบอกเลยนะครับว่าในฤดูกาลใหม่จบไม่ลงแน่นอนซึ่งในเคสของคิมจีมินก็อาจจะมีกรณีนี้ด้วยต่างชาติพูดเต็มๆไปแล้วนะครับนักเตะไทยตอนนี้ต้องโฟกัสที่พี่ใหญ่อย่างจักรพันธ์แก้วพรหมเลยนะครับสัญญาเซ็นไว้สองปีเนี่ยก็หมดเรียบร้อยกับราชบุรีเร็วมากเลยนะครับหลังย้ายมาจากบุรีรัมย์สิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ก็เป็นอิสระแล้วซึ่งทางฝั่งของราชบุรีเนี่ยก็มีทีท่าอยากจะต่อนะครับเพราะลูกเก๋าเกมความเป็นผู้นำและเป็นหัวใจภายในทีมนะพูดอะไรเพื่อนๆน้องๆก็เชื่อพอโรสเนี่ยเป็นนักเตะ character แชมป์อยู่กับบุรีรัมย์เนี่ยเขาเรียนรู้หลายๆอย่างมาแถมยังมีไฟในการเล่นอยากลงสนามต่อเนื่องนั่นคือสิ่งที่ราชามังกรได้เต็มๆจากการเซ็นสัญญาเอาจักรพันธ์แก้วพรหมมาซึ่งผมบอกเลยนะครับว่า character ของทีมที่อยากจะขึ้นไปเป็นสโมสร top ๆเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้กับการต้องมีนักเตะที่มีคลาสและมาจากจุดที่เคยอยู่ในสโมสรที่ดีกว่าเพราะการเข้ามาเนี่ยไม่ใช่การเล่นเพื่อโชว์ให้น้องๆภายในทีมเห็นแต่มันคือการเล่นและการบอกให้ทุกคนเนี่ยก้าวขึ้นไปพร้อมๆกันนักเตะพวกนี้จะสามารถช่วยโค้ชดึงศักยภาพของผู้เล่นในสนามได้ที่สำคัญยังมีความนิ่งรองรับกับแรงกดดันช่วยควบคุมเกมบางจังหวะแทนโค้ชได้ด้วยสามสิบหกย่างสามสิบเจ็ดรุ่นเดียวกับธีรศิลป์แดงดานะครับสำหรับจักรพันธ์แก้วพรหมโน้ตเองผมเชื่อว่าสามสิบสามเกมของเขาหกประตูกับหกแอสซิสต์เนี่ยตัวเลขอาจจะดูไม่ได้เยอะนะครับแต่ช่วงเวลาที่โน้ตลงไปหลายๆครั้งไม่ว่าจะพลิกเกมหรือว่า control เกมฟุตบอลของราชบุรีมีมิติขึ้นทันทีเว้นอยู่เรื่องเดียวครับถ้าจะไปหวังการลงเล่นต่อเนื่องทุกนัดเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับด้วยนักเตะวัยขนาดนี้ไม่ใช่ว่ายังฟิตไม่พอนะครับแต่การ recovery และการจัดแมตช์ของฟุตบอลไทยเนี่ยมันเป็นปัญหาจริงที่นักฟุตบอลหลายคนต้องเจออุปสรรคในการพักฟื้นส่วนลูกชายอย่างน้องฟลุกจักรินแก้วพรหมนะครับก็มาร่วมฝึกซ้อมกับราชันมังกรอาจจะมีโอกาสได้สัญญาเป็นพ่อลูกนะครับที่เล่นร่วมกันในฤดูกาลหน้าแต่ผมได้ข่าวว่าตอนนี้ เด็กก็ไปเข้ากรุงเทพคริสเตียนเรียบร้อยไม่รู้ว่าจะไปในเวหรือว่าทิศทางไหนแต่ถ้าเกิดว่าจะมีพ่อลูกสักคู่หนึ่งที่เล่นคู่กันในเวทีลีกสูงสุดคู่นี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยแล้วดีกรีของลูกชายจักรพันธ์อย่างฟลุกยังไม่ธรรมดานะครับเคยซ้อมกับ บี จี และถูกส่งไปอยู่กับออกฟอร์ดนะครับไปฝึกฟุตบอลที่นั่นก็น่าจะพอมีของแล้วครับได้แววพ่อมาเต็มๆเพราะว่าบุคลิกการเคลื่อนที่การจ่ายบอลจับบอลโอ้โหนี่คือจักรพันธ์ในร่างตอนเด็กเลยฉะนั้นผมคิดว่าก็คงไม่ได้ไปไหนนะจักรพันธ์ช้าเร็วยังไงก็ต้องเซ็นส่วนตัวเลขเนี่ยอยู่ที่การตกลงซะมากกว่าเพราะการซื้อประสบการณ์ของจักรพันธ์แก้วพรหมในวัยขนาดนี้ส่วนใหญ่นักเตะสามสิบบวกเนี่ยต้องลดเงินเดือนนะครับแต่ด้วยความที่จักรพันธ์ช่วยปรับบรรยากาศในห้องแต่งตัวได้เยอะเนี่ยประธานสโมสรอย่างคุณฟลุกธนวัฒน์นิติกาญจนาก็อาจจะต้องยอมจ่ายจากผลงานที่ happy ในฤดูกาลนี้ข้ามไปที่ขวัญใจของราชันมังกรคนใหม่นะครับกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรณตอนนี้ถือว่าเนื้อหอมนะครับหลายคนก็สอบถามอยู่แล้วแหละแต่ที่แน่เจ้าตัวยังมีออปชั่นสัญญาอยู่กับราชบุรีอีกหนึ่งปีตามเงื่อนไขยังไงต้องอยู่ต่อแต่ถ้าเกิดมีข้อเสนอก้อนโตชนิดที่ปฏิเสธไม่ได้หรือว่ามีออปชั่นในการย้ายทีมไปต่างแดนแบบเป็นรูปเป็นร่างจริงๆเนี่ยก็อาจจะเปิดโต๊ะเจรจากันได้แต่ในมุมของธนวัฒน์เนี่ยผมเคยคุยกับกันแล้วนะครับกันตอนนี้เขาโฟกัสเพียงแค่โอกาสลงสนามต่อเนื่องเล่นฟุตบอลใน happy พอเขาต้องการกลับมาเป็นคนเดิมให้เร็วที่สุดเขารู้ดีว่าการบาดเจ็บเขาเนี่ยมันเยอะขนาดไหนแต่ตอนนี้เขา happy มากที่ไปอยู่ราชบุรีแล้วก็ได้เล่นฟุตบอลตามสไตล์ที่เขาถนัดและองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยมันก็ลงตัวกลมกล่อมขณะที่โจทานเข็มดีสัญญาเหลืออีกสองปีตอนนี้ย้ายยากนะครับเพราะ timing ที่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะเกิดตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่ผ่านมารวมถึงเลขสองที่ผ่านมาแต่พอนักเตะไปเรียกค่าเหนื่อยสูงเนี่ยขั้นตอนในการเจรจากับสโมสรใหม่มันก็เลยคุยกันไม่ได้นั่นคือ บี จี และในบ้านเราตอนนี้ทีมที่พร้อมจะจ่ายแล้วก็ทุ่มเนี่ยมันก็เหลือไม่กี่ทีมตอนนี้มันคือ บี จี อะครับทีมเดียวแล้วเพราะท่าเรือก็ไม่ได้ทุ่มเหมือนก่อนพอขายกันไม่ได้เนี่ยอาจต้องดูออปชั่นในเรื่องของการปล่อยยืมตัวเพื่อให้เด็กได้ไปหาความท้าทายตามที่ตัวเองต้องการเพราะโจทานเนี่ยอยากไปเล่นต่างประเทศมากหรือถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยก็อาจจะต้องอยู่ทีมใหญ่ๆในไทยลีกแต่มันก็เหลือไม่กี่ทีมแล้วนะครับที่สนใจตัวเขาบุรีรัมย์เองก็ยังไม่ใช่อยู่แล้วในตอนนี้ถึงแม้ว่าด้วยสไตล์ก็อาจจะอยู่ในสเปคก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดต้องควักแพงๆเนี่ยผมว่าบุรีรัมย์ไม่จ่ายจ่ายต่างชาติดีกว่านั่นคือมุมมองเขาแบงคอกก็ไม่ได้อยู่ใน list เลย บี จี เนี่ยประธานอย่างคุณประวินก็ปฏิเสธเสียงแข็งไปแล้วนะครับจากการเจรจาที่ล่มกันในรอบที่แล้วลงมาข้างล่างมันก็ยากแล้วนะครับที่จะจ่ายค่าเหนื่อยตามที่โจทานต้องการฉะนั้นต้องอยู่ตรงนี้ไปก่อนขยับไปดูอุทัยธานีกันอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับหลังจากที่โค้ชบิลอสได้อำลาทีมเป็นทางการแล้วนะครับเดี๋ยวกระบวนการหาโค้ชใหม่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับก็ทราบมาแล้วแหละว่าจะเล็งไปที่ต่างชาติจริงๆอย่างที่ผมคาดการไปก่อนหน้านี้ส่วนโควต้าต่างชาติเนี่ยเล่าให้ฟังหมดแล้วนะครับก็เลยอยากจะพูดถึงนักเตะไทยกันหน่อยตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะครับอย่างลูกครึ่งน่าจะอยู่กันหมดสุดท้ายนะครับที่ถูกถอดเนี่ยเริ่มมาเลยนะครับอย่างแบ็คขวาณัฐยศพลเยี่ยม ลงเล่นไปเพียงแค่สองเกมเท่านั้นในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็มีเดนิสดาบเล่นะครับที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแค่ตัวสำรองลงไปเปลี่ยนเกมมากกว่ายิงหนึ่งลูกกับสองแอสซิสต์แล้วก็จักริดลาดตระกูลสามสิบเกมสองลูกกับสี่แอสซิสต์แถมช่วงหลังเนี่ยหลุดจากตัวจริงเป็นสำรองซะมากกว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นว่าช้างป่าห้วยขาแข้งเนี่ยไม่ได้ให้สัญญาฉบับใหม่นะครับเลยต้องหาที่ทางแยกย้ายฉะนั้นใครสนใจก็สามารถติดต่อที่เอเจนต์หรือว่าตัวของนักฟุตบอลได้เลยขณะที่โค้ชหลักๆนะครับที่ยังอยู่แน่ๆเนี่ยประตูบุญเกตวงศาแจมแบ็คขวาเจมเบอร์เรสฟอร์ดนะครับกองหลังอย่างชุรัชชวาเบ้แบ็คซ้ายทิตาธรอักษรศรีนะครับแดนกลางก็มีเบนจามินเดวิสวิลเลียมเวเดเชอร์สิริมงคลรัตนภูมิรวมไปถึงนรากรนุ่มจันทร์สกุลพวกนี้ความชัดเจนยังไม่ปรากฏนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตามข่าวกันอย่างแน่นอนแต่จากที่ไล่ list รายชื่อมาเนี่ยผมว่าทุกๆคนก็เป็นแกนหลักในแต่ละตำแหน่งอยู่แล้วนะครับถ้าเวเดเชอร์กลับมาสมบูรณ์มากกว่านี้สักหน่อยเนี่ยการเติมเต็มตัวบนเลยนะครับกองหน้ากึ่งปีกกองหน้าตัวเป้าก็น่าจะเพียงพอที่ทำให้อุทัยเนี่ยกลับมาสมบูรณ์แบบตามที่พวกเขาต้องการจะได้ไปต่อที่ พี ที ประจวบนะครับทีมมามืดในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งผลงานผมว่ายอดเยี่ยมนะจริงๆเนี่ยควรจะจบดีกว่านี้ซ้ำไปแต่ว่าเกมในบ้านสามอ่าวในสุดยอดแต่เกมนอกบ้านก็ไม่เอาอ่าวเลยที่แน่ตั้งหลักเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับโค้ชเตี้ยสะสมยังมีสัญญาคุมทีมต่อแน่นอนแล้วก็อาจจะมองหานักเตะต่างชาติบางรายมาเสริมจากการปรับเปลี่ยนเพื่อทีมดุดันขึ้นเฉพาะตำแหน่งตัวจบสกอร์ที่คีกอร์โมเรสเนี่ยต้องถูกส่งคืนให้กับบุรีรัมย์และเป็นสไตล์กองหน้าแบบที่ต่อพิฆาตเนี่ยต้องการก็ต้องไปหาไล่ดูครับถ้าไม่ได้เนี่ยปัญหาเดิมมีแน่ครับคือโอกาสเยอะแต่ว่าจบไม่คมเกมเยือนเลยสะดุดแทบจะทั้งฤดูกาลล่าสุดเนี่ยนะครับถ้าดูต่างชาติชัวร์ๆเนี่ยมีการขยายสัญญาไปเรียบร้อยคือแอร์ตอนติดาบาซี่นะครับเซนเตอร์ที่มีเกมค่อนข้างเยอะทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองนะครับต่อไปอีกหนึ่งปีเรียบร้อยส่วนคู่หูอย่างเอเมรี่เชจินี่ก็ยังมีสัญญาเหลืออยู่อีกปีนะครับแต่ก็สุ่มเสี่ยงนะครับอยู่ในข่ายที่อาจจะโดนปล่อยตัวได้เหมือนกันเพราะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในฤดูกาลซึ่งเป็นช็อตที่พลาดง่ายๆและตรงนี้โค้ชเตี้ยก็อาจจะเล็งหาตัวใหม่เข้ามาเสริมด้วยแต่วิธีการในการเคลียร์เนี่ยมันก็มีสองประเด็นนะครับคือขายออกไปกับปล่อยยืมซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าถ้านักเตะในกลุ่มเกรดนี้เนี่ยจะขายเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเพราะทีมใหญ่จะต้องซื้อและทีมใหญ่เขามีกองหลังกันหมดแล้วจะมาขายในกลุ่มทีมเกรดเดียวกันก็ยากก็ต้องหาวิธีการนะครับปล่อยยืมให้ได้และเดี๋ยวนี้บ้านเราเนี่ยปล่อยยืมเนี่ยทีมที่ยืมไปไม่ได้จ่ายเงินเดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจต้องขอให้ประจวบเนี่ยช่วยแจมจ่ายค่าเหนื่อยด้วยก็เลยคิดว่าไม่ได้เคลียร์ง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่าหาตัวใหม่ได้และจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆก็ต้องจ่ายค่ายกเลิกสัญญากันไปผมเลยมองว่าประจวบเองเนี่ยก็คงไม่ได้ผ่าทีมอะไรมากมายนะครับอย่างที่ไปก่อนหน้านี้กองหน้าก็มีหนึ่งคนคือชองอูกุลหรือว่าอูกุลยองที่กลับไปเรียนโค้ชที่เกาหลีนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีสัญญาจากทีมใหม่เข้ามาตาอัวเฟร่าต่อสัญญาในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นออปชั่นตัวสำรองซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเงินเดือนหลายๆคนเท่าที่ผมฟังมาเนี่ยกับประจวบรอบนี้เนี่ยเหมือนเขาก็ ใจแลกใจเลยนะครับถ้าเจ้าสัญญาเลยเนี่ยต้องลดเงินเดือนไม่รู้ว่าลดมากลดน้อยอยู่ที่การต่อรองแต่ถ้าเกิดว่านักเตะมีใจอยู่ต่อเนี่ยเขาเซ็นเลยตาอัวก็ตามมาตรฐานนะครับยี่สิบเก้านัดห้าลูกกับหกแอสซิสต์เขาไม่ใช่กองหน้าจอมถล่มประตูแต่ว่าเป็นนักเตะที่ก็สามารถลงไปเปลี่ยนเกมและก็ rotation ได้บ้างสามสิบเอ็ดปีก็ถือว่ายังไม่ได้เสียหายนะครับอายุก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังใช้งานกันได้อีกปีสองปีขั้นต่ำขณะที่นักเตะไทยตอนนี้ครับผู้รักษาประตูอย่างวรวุฒิสุขุนานะครับโอกาสที่จะไม่ได้ต่อสัญญาก็มีเหมือนกันออปชั่นเนี่ยอาจจะพ่วงไปถึงการยืมตัวยศกรบุรพาต่อจากชลบุรีเพราะผมมองว่าชลบุรีเองเนี่ยกองหน้าเขาคงอยากใช้ต่างชาติแล้วถ้าเกิดจะเก็บยศกรไว้เป็นสำรองเนี่ยเด็กอาจจะไม่พัฒนาก็ต้องไปหาทีมที่ลงตัวซึ่งโค้ชเตี้ยเนี่ยอยากใช้อยู่แล้วที่ประจวบก็เลยเป็นดีว่าต้องตกลงนะครับยังไม่ชัดเจนว่าสุดท้ายจะอยู่แค่คนเดียววรวุฒิต้องหาที่ไปหรือว่าอยู่ทั้งคู่เพราะในเคสประตูเนี่ยตอนนี้สิ่งที่ประจวบตามหาคือประตูที่ไว้ใจได้ที่เป็นมือหนึ่งแบบจริงๆจังๆเหมือนในยุคที่ฉัตรชัยบุตรพรหมเฝ้าเสาแต่ตอนนี้ตัวแข่งขันมันสูสีนะครับวรวุฒิรัตนัยที่ยังอยู่แล้วก็มีโสพลวิทย์ที่เข้ามากลายเป็นว่าต้องประเมินจากการซ้อมแล้วพอมันเปลี่ยนประตูเยอะเนี่ยมันไม่ค่อยนิ่งนะครับอย่างตอนเปลี่ยนเกมล่าสุดก็เห็นชัดเจนเลยว่าพอเปลี่ยนปุ๊บการสื่อสารมีปัญหาเสียประตูง่ายๆและหนึ่งประเด็นก็คือประตูที่ประจวบมีที่เหลืออยู่เนี่ยรูปร่างค่อนข้างเล็กแต่เขาไปตีตั๋วเอาในด่านมากประสบการณ์ในวัยสามสิบสี่ปีอย่างวัฒนชัยสะทองจันทร์จากนครปฐมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าตัวก็มีการโพสต์ลาเสือป่าราชาก็จะมาเซ็นเป็นสมาชิกใหม่ของต่อพิฆาตนี่แหละครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยเหมือนเป็นคนบางสะพานนะคนประจวบเหมือนกันบ้านเดียวกับนายกเกียร์คุณทรงเกียรติลิ้มอรุณรักษ์ประธานสโมสรต่อพิฆาตอารมณ์อายุก็เยอะแล้วนะครับอยากกลับบ้านด้วยและก็มีโอกาสจะเบียดลงตัวจริงเพราะเป็นประตูที่เตะบอลค่อนข้างแม่นนะครับเพราะมีดีกรีเป็นประตูทีมชาติฟุตบอลชายหาดมาก่อนผลงานกับนครปฐมไม่ขี้เหร่นะครับเกินคาดนะขึ้นมาเล่นไทยลีกหนึ่งตอนแรกผมนึกว่าจะสั่นๆกลัวๆช่วงแรกมีบ้างแต่พอตั้งหลักได้เนี่ยโหเซฟเป็นพลวันเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะนะครับอยู่ใน budget ที่ประจวบ happy เลยคือจ่ายไม่ถึงแสนนี่เผลอๆตอบแทนผลงานเกินราคาส่วนนักเตะที่ยืมมานะครับอย่างศิวกรเตียตระกูลจาก บี จี ยังมีสัญญาต่อเนื่องยืมอีกหนึ่งปีเพราะว่าเขายืมปีครึ่งนะครับฤดูกาลนี้ก็น่าตั้งหลักกับต่อพิฆาตได้อย่างต่อเนื่องตัวที่หมดสัญญาแล้วก็ต่อเรียบร้อยนั่นคือสารัตกัญญาโรจน์นะครับตัวของฟาร์มจริงก็มีข่าวลือกับหลายสโมสรนะแต่เจ้าตัวก็ดูเหมือนจะไม่ได้อยากไปนะครับชีวิตที่ประจวบมันก็ลงตัวสุดท้ายหาทางออกร่วมกันก็เหมือนกับจะมีการลดค่าเหนื่อยลงมาด้วยนะครับแต่นั้นก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านักเตะหลายคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ฤดูกาลนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับถ้าต่อสัญญาได้มีทีมที่ยื่นเข้ามาแล้วเงินเดือนอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นลดลงนิดหน่อยต้องเอาเพราะมันมีโอกาสที่จะโดนต่างชาติแย่งงานเพราะตัวต่างชาติที่ผมได้โปรไฟล์มาหลายคนเนี่ยเงินเดือนบางคนไม่ถึง สามแสน นะครับขอเล่นไทยลีกหนึ่งแล้วดีกรีไม่ธรรมดาด้วยโดยที่ทางของสโมสรเนี่ยผมว่างบประมาณอ่ะเขาก็มีจำกัดจำเขี่ยนะแต่ประจวบอ่ะเขากล้าลงทุนมากกว่าเขาจะไปวาง facility สนามฝึกซ้อมนั่นนู่นนี่ซึ่งผมคิดว่าผลงานมันก็ตอบแทนนะเพียงแค่ปีเดียวในเห็นชัดเจนนะครับมีสนามซ้อมมีฟิตเนสของตัวเอง นักกีฬาได้โฟกัสผลงานมันก็ดีเกินคาดแล้วก็ไม่ต้องเป็นรุ่นหนีตกชั้นเหมือน สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาแต่สิ่งที่ต้องทำคือการวางรากฐานกับเยาวชนประจวบเซ็นตัวเด็กไว้เยอะมากนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยอยากจะพูดถึงหน่อยผมชอบอะไรพวกนี้มากเขาจัดฟุตบอลเด็ก ยู สิบสาม ในรายการ พี ที ประจวบ เอฟ ซี Youth Cup นะครับใครที่อยู่ประจวบเนี่ยคงจะได้เห็นบรรยากาศไปแล้วนะครับก็แข่งกันภายในจังหวัดนั่นแหละแล้วก็มีเด็กจากที่โซนอื่นจากที่ใต้คงจะมาช่วยด้วยนะครับดีไม่ดียังไงผมว่าเขาก็จัดกันตามมาตรฐานทีมงานของสโมสรเนี่ยก็มาช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วก็ต้องมีเด็กหลายๆคนที่ฝีเท้าดีแน่นอนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของสโมสรเพราะว่าการซื้อเด็กของทางประจวบเนี่ยหลายคนตอนนี้กระจายไปอยู่กับหลายสโมสรนะครับคือเขาซื้อเก็บไว้แล้วถ้าเขาไม่ได้ใช้เนี่ยเขาจะหาโอกาสให้เด็กไปเล่นปล่อยยืมตัวผมบอกเลยว่าในอนาคตพอกลับมารวมกันเนี่ยขอให้โค้ชที่อยู่กล้าใช้ผมว่าต่อพิฆาตน่ากลัวปิดท้ายกันดีกว่าครับที่ทีมในโซนตกชั้นที่ผมว่าเราก็ควรจะทราบความเคลื่อนไหวนั่นคือนครปฐมนะครับต้องไปเริ่มต้นในทีสองอีกครั้งหนึ่งนักเตะหลายคนก็หมดสัญญาแล้วครับแล้วก็โดนรุมจีบเซ็นไปอยู่ทีมใหม่กันเยอะแยะนะครับเพราะว่าทีมอย่างนครปฐมเนี่ยคือเขาไม่ได้เซ็นสัญญาเต็มปีจบฤดูกาลถ้าตกรอบบอลท่วงบอลถ้วยเนี่ยนักเตะก็สามารถที่จะเซ็นกับทีมอื่นได้แล้วจริงๆแต่เลขสองนะครับเป็นออปชั่นบอสแมนแล้วก็ว่ากันไม่ได้นะครับนักบอลมีเงื่อนไขใหม่เข้ามาที่ชัวร์กว่าก็คงต้องไปอ่ะอย่างวัฒนชัยก็ที่ทราบกันเสร็จประจวบไปแล้วเช่นเดียวกับชัยพลอดทนนะครับที่ย้ายไปอยู่กับสุโขทัยนะครับขณะที่โควต้าต่างชาติโอ้โหเกลี้ยงเลยนะครับไล่ตั้งแต่กองหลังเวลโก้ฟรีโปวิช มีเมชาฮัมซาแดนกลางโอ้ก็ตาม list รายชื่อเลยนะครับเลสลี่อับโบ มูฮัมหมัดคาลิลจากมาเลเซียในโควต้าอาเซียนซึ่งนครปฐมนี่ก็เสริมอาเซียนมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแทบจะเต็มโควต้าเลยแดนหน้าไล่ตั้งแต่อามัดชัมโซดีนนะครับที่มาเดือนมีนาคมผลงานก็ถือว่าไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับไม่ได้สามารถช่วยทีมชี้เป็นชี้ตายในบางเกมได้วาโดโซเรก็ต้องไปเหมือนกันแล้วก็เฟอร์กัสเทียนี่นะครับที่ผลงานในช่วงท้ายเนี่ยผมว่าดีนะแต่ว่าต้องกลับไปยะโฮต้นสังกัดที่แท้จริงหลังหมดสัญญาในการยืมตัวแล้วงบส่วนใหญ่ของเสือป่าราชาเนี่ยเวลาจะขอยืมตัวนักบอลนะถ้าว่ากันตามตรงนะครับคนไหนเขาจ่ายได้เนี่ยก็คงอยู่ที่ประมาณสักหลักหมื่นฉะนั้นถ้าเกิดนักบอลเงินหลักแสนเนี่ยยังไงต้องขอต้นสังกัดที่ปล่อยมาเนี่ยอาจต้องช่วยจ่ายมันก็อาจจะยากหน่อยในการที่จะเจรจาให้นักบอลเข้าอยู่กับทีมไม่เยอะนะครับต้องค่อยๆดีลทีละตัวแล้วการเตรียมทีมมันก็อาจจะไม่ถึงขนาดที่ firm มากพร้อมมากว่าเฮ้ยจะได้นักเตะกี่คนก่อนที่จะ pre-season ก็ต้องค่อยๆมาอันนี้มันคือวิถีอยู่แล้วนะครับของทีมที่ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังส่วนตัวต่างชาติที่เหลือแน่ๆนะครับนั่นคือทาคุอิโตะยังมีสัญญาอยู่กับทีมเพราะว่าตอนต่อเนี่ยต่อสองปีนะครับตอนนี้คือเหลืออีกปีหนึ่งก็คือฤดูกาลหน้าในไทยลีกสองผมไม่รู้เหมือนกันว่าทาคุจะถูกปล่อยตัวหรือเปล่าจะมีคนซื้อไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็เล่นในไทยลีกสองต่อเพราะเจ้าตัวก็มาจากลีกรองของบ้านเราค่อยๆไต่เต้ามาเรื่อยๆแล้วก็มีประสบการณ์ในการเล่นลีกสูงสุดกับนครปฐมมาแล้วซึ่งจะว่าไปเนี่ยอาจจะอยากตอบแทนทีมก็ได้หลังจากที่ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็บาดเจ็บไปนานนะครับเลยช่วยแบกเสือป่าราชาไม่ไหวคือเอาจริงอ่ะโค้ชโทนถ้าเกิดเลือกได้เนี่ยเขาวางทาคุเป็นแกนหลักในทีสองอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีกองหลัง ชาวอิหร่านอย่างอามีฮอสเซนเนมาติเอาว่าตอนนี้ก่อนจะไปเซ็นต่างชาตินะครับโค้ชตงต้องพยายามรั้งเด็กที่อยากอยู่กับทีมหรือว่าจะมีหลายทีมสนใจตามจีบเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะครับจะว่านักบอลก็ไม่ได้เพราะว่าหมดสัญญาแล้วเนี่ยเขาสามารถคุยกับทีมไหนก็ได้อ่ะอย่างสองคู่หูที่ย้ายมาจากสมุทรปราการในช่วงต้นปีกลายเป็นว่าสัญญายังมีอีกปีนะครับนั่นคืออรรถพลแสงทองแบ็คขวาทีมชาติไทยอยู่ยี่สิบสามล่าสุดแล้วก็พีมประภพวิริยะชาญชัยแต่ทีมเองเนี่ยไม่ได้รั้งนะครับถ้าเกิดมีข้อเสนอจะมาซื้อตัวเขาก็พร้อมขายนะเอาเม็ดเงินมาหมุนในการสร้างทีมต่อแต่ไปฟรีเนี่ยก็ไม่ได้นะครับเพราะสโมสรก็เอามาปั้นให้โอกาสเด็กส่วนตัวเลขในการทำทีมเนี่ยผมว่าโหตอบยากนะครับเพราะว่าทีมอย่างนครปฐมเองเนี่ยอ่ะไม่ต้องโกหกกัน budget ก็อยู่ในกลุ่มท้ายๆของไทยลีกหนึ่งอยู่แล้วนะครับตัวเลขผมว่าไม่น่าเกินสองล้านสี่ต่อเดือนนะครับคูณสิบสองเข้าไปเนี่ยก็คือเม็ดเงินไม่เกินหรอกครับ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านเนี่ยก็โหหรูแล้วครับเอาไว้เดี๋ยวมีความชัดเจนนะครับเพิ่มเติมจากทีมที่ผมเล่าไปแล้วก็ทีมใหม่ๆจะนำเสนอวนไปแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าไทยลีกจะเปิดฤดูกาลก็ฝากให้กำลังใจนะครับดูคลิปเราเนี่ยเวลาผมเห็นยอดวิวอย่างน้อยเนี่ยมันขึ้นมาสักประมาณ ห้าหก หมื่นวิวเนี่ยเรารู้สึกดีนะเพราะว่าคนดูเนี่ยมันจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ช่องมันมีเพราะตอนนี้มัน สามแสน กว่า sub แต่การที่ช่องจะขยับขึ้นไปเป็น สี่แสน sub เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเพราะผมเองเนี่ยไม่ได้ทำคอนเทนต์แนวกว้างๆที่เรียกยอดไลค์ยอดแชร์มากนักบางทีเห็นคนเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยบอกโหให้พาดหัวนู่นนั่นอยากจะเอายอดวิวผมคิดในใจไม่รู้จักกันจริงเหรอครับผมทำข่าวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากคือพยายามจะให้เป็น original content ตลอดคือเช็คข่าวเองคิดประเด็นเองซะส่วนใหญ่บางทีอ่านแล้วเนี่ยก็เห็นนะครับแต่ไม่รู้จะไปตอบยังไงได้แต่คิดในใจสั้นๆว่าเฮ้อถอนหายใจแล้วก็สู้ต่อสำหรับคนที่อยากดูคลิปผมในทุกๆวันแค่เห็นข้อความว่าเป็นกำลังใจให้แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ